คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจำได้ไหมครับ ในรายการของเราเคยนำเสนอ ปัญหาหนึ่งซึ่งใหญ่มาก
ค่ะ
มันเหมือนกับระเบิดเวลาทางการคลังของประเทศนะ
โอ้โห ทางการคลังเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือภาระหนี้ของรัฐเนี่ย
ค่ะ
มันมีหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
รูปแบบที่เราคุ้นชินก็คือการกู้ตรงๆเอามาใช้จ่าย
ค่ะ ใช่แล้วอืม
อีกหนึ่งรูปแบบเนี่ยมันเป็นภาระหนี้ ของรัฐที่เกิดจากการไปรับปากว่าจะชดเชย รายได้ให้กับคุณไปรับปากว่าจะชดเชยค่าเสียโอกาสในทางธุรกิจให้แก่คุณ
เออ หรือเกษตรกรทั้งหลาย เออ
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นไป
อืม
รับปากกับชาวนาว่า
อืม
เอานะ
เดี๋ยวจะประกันรายได้
เดี๋ยวจะประกันรายได้ให้กับคุณ
เออ
ถ้าคุณขายข้าวได้ต่ำกว่าราคาเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ย
เดี๋ยวจ่ายให้
รับปากว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้
ใช่เขาเรียกประกันอืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันตอบไม่ได้ชัดหรอกว่าจะจ่ายให้เท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับ ราคาตลาดที่ขายได้จริงๆเมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายที่กำหนด
ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งมันต้องได้ตัวเลขราคาที่ขายได้จริงๆเสียก่อนจึงสามารถคำนวณ ส่วนต่างหรือตัวเงินที่จะต้องจ่ายชดเชยรายได้ให้กับชาวนาจริงๆ
ใช่เพราะจะได้รู้ว่าแกปช่องว่างที่ต้องเติมเงินตรงนั้นเท่าไหร่
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ไปบังคับไปบีบคอธกส
ว่า
ไปบีบคอออมสิน
เออ
ปล่อยปล่อยสินเชื่อตามนโยบาย
ไปกู้ ดอกเบี้ยถูก
ปล่อยสินเชื่อตามนโยบายคิดดอกเบี้ยเปอร์เซ็นต์เดียว
ๆถูกๆอืมแล้วส่วนต่าง
ถ้า ถ้าคิดเปอร์เซ็นต์เดียวมันก็อยู่ยากนะ
ใช่ค่ะ
แบงก์ของรัฐก็อยู่ยากถ้าคิดเปอร์เซ็นต์เดียว
แต่ไม่เป็นไร
รัฐบาลก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรปกติเนี่ยถ้าคุณจะคิดสามแล้วผมบังคับให้คุณ ไปปล่อยโดยเก็บดอกเบี้ยจากประชาชนแค่หนึ่งส่วนต่างสองประเดี๋ยวผมจะตั้งงบประมาณเนี่ยมาจ่ายให้กับคุณ
เก็บหนึ่ง เก็บหนึ่งเท่านั้น ก็เดี๋ยวรัฐเอาเงินไปเติมให้ไงกับทางสถาบันการเงินนั้นๆ
เออ ภาระเราเนี่ยมันเป็นภาระหนี้รูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ภาระเราเนี่ยเขาเรียกว่าภาระ ภาระการก่อหนี้ตามมาตรา ยี่สิบแปด ของ
พรบวินัยการเงินการคลังค่ะ ของภาครัฐค่ะ
การก่อหนี้หรือเพดานหนี้ของรัฐเนี่ยมันมีหลายมาตรานะ
อืม อืม ใช่ค่ะ อันนี้มาตรายี่สิบแปด
กรณีที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยตามมาตรา
มาตรา ยี่สิบแปด ตามพรบวินัยการเงินการคลังของภาครัฐนะคะ
ซึ่งเขาคุมเพดานเอาไว้ว่าคุณจะไปสร้างภาระผูกพันทำนองนี้เอาไว้ได้ไม่เกิน
ร้อยละสามสิบนะคะ ร้อยละสามสิบนะคะ ของสัดส่วนของงบประมาณ
ของ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
รายจ่ายประจำปีนั้นๆอืม
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ปีงบหกห้า
ปีงบหกห้าค่ะ
มันเริ่มแล้วนะปีงบหกห้ามันเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาหกสี่นะ
หนึ่งตุลาที่ผ่านมา อืม
ปีงบหกห้าตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็คือทั้งปีไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าจุดสาม แสนล้าน
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นภาครัฐคุณจะไปรับปากคุณจะไปสร้างภาระผูกพันเป็นภาระหนี้สินอะไรต่อมีอะไรเกินกว่า เก้าแสนสามหมื่น
ไม่ ไม่ได้
ล้านบาทไม่ได้หมายถึงยอดคงค้างนะ
ใช่ ใช่ เพราะแคปมันกำหนดไว้ร้อยละสามสิบยกเว้นแต่จะขยายเพดานตรงนี้ ถึงจะขยายทะลุเงินออกไปเพิ่มได้
ทีนี้มันก็มีปัญหาสิคือปรากฏว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยไปผูกพันทำนองนี้เอาเยอะมาก
ค่ะ
จนกระทั่ง
เงินไม่พอใช้
มันชนเพดาน สามสิบเปอร์เซ็นต์
เต็มแล้ว
พอถึงเวลาจะไปดูแลชาวนาตามนโยบายประกันรายได้ประจำปี
อืม
หกสิบสี่ทับหกสิบห้า
ค่ะช่วงนี้
ซึ่งจะต้องเริ่มดูแลกันตั้งแต่พฤศจิกาธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละ
เงินมันไม่พอ
เงินมันไม่พอ
มันไม่พอ ต้องใช้เกินเพดาน
ไปดู เอาตารางขึ้นเลยนะฮะเอาตารางขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาตารางขึ้นเลยนะ
อืม
เชื่อไหมครับในการที่จะเข้าไปดูแลชาวนาเนี่ยมันต้องใช้เงินถึง หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท
ค่ะ
ฟังให้ดีนะฮะ หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเงินจ่ายขาด
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งในรูปของเงินสินเชื่อ
ค่ะ
ในรูปของเงินสินเชื่อเนี่ยมันก็แค่ สามหมื่นห้าพัน ล้านเศษๆเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก้อนใหญ่เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ย
เงินจ่ายขาด
มันเป็นเงินจ่ายขาด
ใช่แล้ว
ใน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยมันประกอบด้วยเงินสำหรับการชดเชยส่วนต่างราคาเงินที่ใช้ในมาตรการคู่ขนานเงินที่ใช้ในมาตรการสนับสนุนค่าบริหารจัดการใช้เฉพาะเชียว
บริหารบริหารจัดการอีก <laughs> ถ้าพูดง่ายๆคือ
เงินเพื่อการสนับสนุนค่าบริหารจัดการชาวนาก็คือช่วยค่าเกี่ยวข้าว
<laughs> ค่ะ นั่นแหละ
ชดเชยส่วนต่างราคาด้วยไปช่วยจ่ายค่าเกี่ยวข้าวให้กับชาวนาด้วย
เออ
ไร่ไร่ละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ กำหนดแคปไว้กี่ไร่นะคะ ต่อครัวเรือนอืม
นะนะนะ ในแสนห้าหมื่นล้านเงินจ่ายขาดประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันชดเชยส่วนต่างราคามาตรการคู่ขนาน
สนับสนุนค่าบริหารจัดการหรือค่าเกี่ยว
สนับสนุนค่าบริหารค่าบริหารจัดการหรือค่าเกี่ยวข้าวโอเคประมาณนี้
อืม
ปรากฏว่ากระทรวงพาณิชย์ตั้งเรื่องเข้าครม.ขอในส่วนของ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านไปก่อน
ใช่ ก้อนแรกนะ อืม แต่ไม่พอ
ครม. อนุมัติให้ได้แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน
ค่ะ
ที่เหลือหมื่นเติบ
<laughs>
ทำไงอ่ะ
อืมนี่ไง
เพราะว่าเพราะว่าไอ้เงินที่จะเอามาจ่ายส่วนต่างราคามันมาจากการก่อนหนี้ตามมาตรา ยี่สิบแปด
ใช่ แล้วมันมีเพดานกำหนดไว้
แต่มันชนเพดานแล้วทำไงอ่ะ
มัน มันไม่ได้แล้ว เงินจะขยายทะลุโปร่งตรงนั้นไม่ได้
ง่ายนิดเดียว
ขยายเพดาน ไม่เห็นจะยากเลยคุณดนัยก็บอกแล้วขยายเพดาน
ง่าย
บอกแต่ครั้งที่แล้ว
ง่าย
แล้วเดี๋ยวขยายเพดาน
ง่าย ง่าย
อืม
โคตรง่ายเลยโอเคเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านนายกก็นั่งหัวโต๊ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ข้างๆท่านนายกนั่งหน้ามุ่ยหน้าเครียดเครียดทั้งชีวิตคือคุณอาคมรัฐมนตรีคลัง
แผนกหาเงินคิดคำนวณจะโยกจากตรงไหนขยายตรงไหนแล้วเงินมาจ่ายให้พอความเดือดร้อนของประชาชน
แผนกหาเงิน หลังการประชุมท่านนายกก็โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
ประกาศข่าวดีชาวนาทั้งหลายรอเลย
เฮได้ เฮได้ เฮได้
ไม่มีปัญหา
อืม
สามารถโยกเงิน มาช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้อีกตั้งแสนห้าหมื่นห้าพันล้าน
หาเงินได้แล้วอืม
จบแค่นั้นเราก็ไม่รู้ครั้งแรกผมก็งงไอ้แสนห้าเนี่ยเอามาจากไหนวะ
อืม มาจากไหนเอออืม
คุณอาคมรัฐมนตรีคลังออกมาเฉลยคุณอาคมตั้งโต๊ะแถลงหนีไม่ออกนักข่าวเอาไมค์จ่อปาก
อ่าแน่นอนต้องถามคุณอาคมคนเดียวเรื่องพันอย่างนี้
คุณอาคม
อืม
ก็บอกตรงๆไม่เห็นจะยาก
เออ รู้ไหมว่าทำยังไงอืม
ก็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 ใช้มติคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐไปไปขยับเพดานการก่อหนี้ตามมาตรา ยี่สิบแปด จาก สามสิบ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ใช่ค่ะทะลุทะลวงได้
คิดให้ดีนะ
เออ
งบรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มัน สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ก็คือเอ่อเก้าจุดสาม
ทะลุค่ะ
แสนล้าน
เออ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสนล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็คือแสนห้า
อืม แสนห้าใช่ค่ะ
พอดีเป๊ะเลย
อีกอ๋อ
ก็คือคุณขยับจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้า คุณขยับมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
มันก็คืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
ก็ได้แสนห้า
งบรายจ่ายประจำปี หกห้า
ก็เป็นแสนห้าห้า
มันก็เท่ากับแสนห้าพอดี
แสนห้าห้าพอดีเป๊ะเลยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป๊ะ
คำถามคำถามก็คือไอ้แสนห้าห้าจะใช้กับข้าวอย่างเดียวหรือไม่
อืม
นี่คือคำถาม
อืม
ไอ้เงินจ่ายขาดนะอ่ะผมดูเงินจ่ายขาดก่อน
ค่ะ
แสนห้าใช่ไหมล่ะ
แสนห้าค่ะ
เออมีเงินอยู่ ไปแล้วแสนสามหมื่นสามใช่ไหม
ค่ะ
และไอ้ไอ้ที่เหลือมันก็ต้องรอไอ้ไอ้ไอ้แสนห้าห้านี่แหละ
ก้อนใหม่ รอขยายเพดานไง
ตกลงเฉพาะข้าวมันก็หมดแล้ว
เออ
มันไม่เหลือถึง
ข้าวโพด
ข้าวโพดแป้ง
อืมนี่รออยู่นะรออยู่ข้าวโพดเนี่ยเดี๋ยวรอช็อตต่อไป
ข้าวโพดมันถั่ว
อืมมันอีกมันอีกอืม
ปาล์ม
อืม
ยาง
ค่ะ ใจเย็น เดี๋ยวท่านอาคมหาทางออกให้ เดี๋ยวท่านนายกส่งโจทย์ให้ท่านอาคมค่ะอืม
แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาวันนี้
เดี๋ยวมีเดี๋ยวถึงเวลานั้นคุณดนัยก็อ๋อมาจากนี่นี่เอง
กู้เพิ่มเหรอ
อืม ฮะ ก็ดูสิว่ามันมีช่องไหนทำได้ก็ต้องทำความเดือดร้อนของประชาชนเข้าใจไหม
ปากพาจนคนอื่นเขาปากพารวยนะไอรายการอื่นปากพารวยนะไอรายการเนี่ยปากพาจน
พักไหม
พักสักครู่เถอะครับ
พักสักครู่ดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อค่ะ